นู่นนู่น ดูใกล้ๆ นั่นนั่นถ่ายตาม โอ้จับแมงกะนุ่นพี่น้อง
จับแมงจีนูนเด้อนี่มันใช้แก้วนี่
แมงกะนุ่นเด้อเนี่ยเนี่ย
เอาไฟฉายนะไฟฉายไฟฉายเลยปันนองชนชน
จับแมงกะนุ่นพี่น้อง
โอ้ยแมงจีนูนหลายเอาโพดเอาเหลือ
โอ้คักคักคักเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอา
โอ้ เอาเด้อพี่น้องเอ้ยหลายเถอะ
หนูเข้ามาหนูหนูเข้ามาหนูเข้ามาใกล้นี่
พี่น้องเอ้ยหลายเถอะเอ้ยหลายเถอะ
โอ้สุดยอดสุดยอดเบิ่งเบิ่งบักยางไหลเลยเบิ่ง
เอ้ย
เอาท่านเอาท่านเอาท่าน
นี่นั่นเลิกน้องสละนะ
เออ
จูไม่เลิกน้องสละเอาหนู
บ่มันขึ้นบ่ขึ้นจับมันจับมันจมน้ำ
โอ้ยเลย นี่นี่นี่ นะโอ้ยมันขึ้นหมดนาย
โอ้มันสูงพด นี่นี่นี่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้ออย่าเด็ดอย่าเด็ดใบไม่นายลูดเอาไหม
นี่นี่ เออรู้เลย โอ้นี่นี่นี่โอ้
โอ้ยหลายขาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบังเด้อ ไหวรู้นี่
โอ้ย
มาวัด
โอ้ยเนี่ย
เอาท่านบ่ท่านบ่
มันอยู่อีกหมดติดอันมุยเดี๋ยวไปเอานั้นมาอีกอันนึง
แมงกะนูนแมงกะนูน เร็ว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  มันกินต้นย่อครับกินใบย่อ โอ้บังเอาเด้อบังเอาเด้อ โอ้ ลงไปไกลหน่อยเออ เออเออ แต่แนวเดียว ตัดแน่ เอา โอ้โห
นี่อ่ะ
โอ
นี่นี่เออหลายหลาย
้ โอ
หลายแห้งโอ้ยไหนไหนเนี่ย
้
เนี่ยมาดูทางนี้กันสินี่
นั่นนั่นนั่นใกล้ๆเนาะ
เน่เน่เน่ โอ้อันนี้
เออเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหลายครับ
นายจูเด้อทำไมจุดดักตังสลัดเลิงมันขึ้น
ครับครับครับ ขึ้นใบบ่
เอาไปเสร็จละ อายุจับสิอันไหนลายเอาโพด
อ๋อนี่นี่นี่อ่า
โอ้โหเยอะมากเลย
เยอะมากเลยเยอะมากเลย
โอ้ย เออเต็มหูเต็มตา
เต็มหูเต็มตา
โอ้ยอยากเห็นให้ไอ้น้อยมันเอาเด้ไอ้น้อย
เออ
ทายให้ไอ้น้อย
เอาเด้อพี่น้องเด้อมาจับได้นี่หลายคักนี่
เนี่ยน้อยเนี่ย
เอาหรอวะพ่อกินแล้วเฮา
โอ้ยเยอะมากแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาตรงนี้ อายุอายุอายุเจอแล้ว นี่
เออ
เยอะมากเลย
เยอะ
เออ
เออ
อายุอายุ
ไปเลยบ้างนี่นี่นี่ โอ้
นี่ นี่นะนี่
อืมอืม
ดูในต้นนี่เยอะมากเลย
อืม
โอ้ย ฝั่งนู้นอีกแล้วก็
เออ เอามาร่วมกัน
โอ้ยโอ้ย
เอาบ่ทันมันหลายโพดมันบิน
อืม
เลยซ้ำใดซ้ำนั่นแหละแต่ว่าหลายหลายซ้ำนี่ก็หลายแล้วล่ะ
หลายค่ะ หลายค่ะเนาะ
หลายคักหลายคัก
เฮ้ย
เออพี่น้องก็อยากว่าเบิ่งนี่เด้อเนี่ยของแซ่บของแซ่บ
สะบัดเอาใบมันออกแล้วมันจะบิน มันเกาะใบมันก็จะบินออก
บอกว่า เต็มมือเลยบัดนี้
เชิญ
ใบย่อย่อต้นหนึ่งเนี่ยกินจากมือเบิดวะเนี่ย
กินสองสามหมื่น
สามมือสองสามมือเบิดต้น
บ้านอื่นเขาไม่มีเขาก็อยากจะกิน
ก็อยากจะกินเด้
โอ้ยยายพวงยายพวงชอบมากมากเลยพวงแต่ฉัดนะนะ
อืมอืม
สมัยก่อนยังอยู่กับเขาเขาพาไปไต่แมงจีนูน แกงใส่ยอดไม่สมเป็นมา
พี่น้องเบิ่งผลงานมานี่ได้อนี่
โอ้มันเยอะมาก
เอามา พ่อกินนี่ครับเนี่ยมันหลายโพด
หลายเอาโผด
โอ้ งามเด้นี่
ไอ้ไอ้หน่อยมันเบิ่งแน่
<laughs>
<laughs> อยาก
โอ้ขัวบักคักๆเลยนี่ นะครับผลงาน เดี๋ยวยำทอดไทยให้เบิ่งอีกครับ